ชาวเน็ตน้ำตาคลอ ภาพของคุณแม่ที่ต้องแบกลูกมากวาดถนน แม้เหนื่อยเป็นสองเท่าก็ยอม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ท่ามกลางความเคร่งเครียดจากการเมืองและสภาพอากาศ หากใครได้พบภาพชีวิตพนักงานกวาดถนน เธอได้นำลูกน้อยแบกใส่หลัง พร้อมกวาดถนนทำความสะอาด จะพากันยิ้มประทับใจ และชื่นชมในที่สุดแห่งความรัก ความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรี รายงานว่า ขณะขี่รถจักรยานยนต์ เดินทางผ่านถนนสายปราจีนอนุสรณ์ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี พบภาพประทับใจเป็นภาพของคุณแม่ พนักงานกวาดถนนหญิง ทราบชื่อต่อมาคือ นางสมศรีทองคำแสง อยู่ที่ปราจีนบุรี เธอได้นำลูกน้อยแบกใส่หลัง พร้อมกวาดถนนทำความสะอาด จากหน้าจวนผู้ว่าจังหวัดปราจีนบุรี เกือบถึงหน้าโรงเรียนเทศบาลสอง วัดหลวงปีชากุล โดยลูกชายกำลังหลับหลับตื่นตื่น บนหลังแม่ที่กำลังกวาดทำความสะอาดถนนนางสมศรีกล่าวว่า ลูกชายเป็นบุตรคนที่สอง อายุสิบเดือน ลูกคนโตอายุสิบเอ็ดปี ปกติกวาดถนนหน้าสถานีรถไฟถึงร้านตะโกลาย วันนี้มากวาดถนนช่วยพ่อที่ไม่สบาย ระยะทางเกือบสี่กิโลเมตรเศษๆ ที่นำลูกชายใส่เป้แบกใส่หลัง พร้อมกวาดถนน เนื่องจากลูกชายติดตนมาก หากไม่เห็นจะร้อง จึงต้องแบกใส่หลังมาทำงานด้วย โดยลูกชายจะไม่ร้องงอแง หรืองี่เง่าเลย เป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย สุขภาพแข็งแรง แม้บางครั้งจะอยู่กลางแดดร้อนบ้าง หรือบางครั้งที่ไม่มีคนช่วยดูแล ก็จะแบกใส่หลังมาด้วยเป็นประจำ สำหรับสามี มีอาชีพเป็นพนักงานสิ่งแวดล้อม ดูแลเก็บขยะมูลฝอย ประจำรถขยะเทศบาลเมืองปราจีนบุรีเช่นกัน และในช่วงเวลาว่าง ตนเองพร้อมสามีจะไปทำหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน จังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย นางสมศรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ